เวลา สิบนาฬิกาสามนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายไพรัตน์พรสมบูรณ์สิริอัยการสูงสุดนำอัยการประจำกองสำนักงานอัยการสูงสุดจำนวน เจ็ดสิบห้า คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ โอกาสนี้นายจุมพลพันธ์สำริดรองอัยการสูงสุดนายวัชระอินทุสุดอธิบดีอัยการสำนักงานคณะกรรมการอัยการและว่าที่ร้อยตรีสมบัติพรหมเมธเลขานุการอัยการสูงสุดร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในการนี้มีพระราชดำรัสแก่อัยการประจำกองเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานในการคุ้มครองสิทธิของประชาชนอย่างถูกต้องเป็นธรรม
ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้ฟังอัยการทุกคน กล่าวคำปฏิญาณโดยพร้อมเพรียงกัน ก่อนออกไปปฏิบัติหน้าที่ ท่านทั้งหลาย เมื่อสมัครใจมาเป็นอัยการ ย่อมทราบดีอยู่แล้วว่า จะต้องมีหน้าที่หลายด้าน ทั้งคุ้มครองสิทธิของประชาชน รักษาผลประโยชน์ของรัฐ และอำนวยความยุติธรรมในบ้านเมือง แต่หน้าที่ทั้งหลายนี้ แท้ที่จริง ก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้อง กันทั้งหมด เพราะการคุ้มครองสิทธิของประชาชน อย่างถูกต้องเป็นธรรม ก็คือการอำนวยความยุติธรรมให้บังเกิดขึ้น อันจะนำมาซึ่งความดีความเจริญและความผาสุกมั่นคงของส่วนรวม ประเทศชาติ จึงขอให้ทุกคนตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ของตน โดยตระหนัก ถึงผลอันยิ่งใหญ่ ที่ประเทศชาติและประชาชน จะได้รับอยู่เสมอ แต่ละคน ก็จะมี กำลังใจในการรักษาความดี และปฏิบัติหน้าที่ได้สมดัง คำปฏิญาณ ขออำนวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ และความก้าวหน้ารุ่งเรืองในอาชีพการงานยิ่งยิ่งขึ้นไป
เพราะเขาไป พระท่านนายจูแซรามุสออสตาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตกรุงดิลีในโอกาสวันฟื้นฟูเอกราชของสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวติมอร์เลสเตประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตมีความสัมพันธ์ฉันมิตรที่เข้มแข็งบนพื้นฐานของความเคารพยกย่องและความปรารถนาดีที่มีต่อกันเสมอมาประเทศของเราได้พัฒนาความสัมพันธ์ร่วมกันทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับติมอร์เลสเตข้าพเจ้ามั่นใจว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดต่อไปเพื่อสร้างเสริมความร่วมมือระหว่างกันโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจการพัฒนาอย่างยั่งยืนเทคโนโลยีและการศึกษาเพื่อประโยชน์สุขยิ่งขึ้นไปของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบหกนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสโมสรกรมอู่ทหารเรือ ฐานทัพเรือสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ในพิธีต้อนรับเรือตัดน้ำแข็งเสวยหลงสองเยือนประเทศไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดและเฉลิมฉลองในวาระครบ ห้าสิบ ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเดินทางมาเยือนประเทศไทยของเรือเสวยหลงสอง ภายหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจสำรวจทวีปแอนตาร์กติกาและเดินทางกลับสู่สาธารณรัฐประชาชนจีนในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือทางวิชาการระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และเสริมสร้างความเข้าใจด้านสิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการพัฒนาที่ยั่งยืน อีกทั้งยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจแก่เยาวชน และการพัฒนาความร่วมมือในระยะยาวโดยความร่วมมืออันดีระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรวมถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าเรือจุกเสม็ด การท่าเรือสัตหีบ ฐานทัพเรือสัตหีบ ทอดพระเนตรภายในเรือเสวยหลงสอง ซึ่งเป็นเรือสำรวจขั้วโลกลำที่สี่ของจีน และถือเป็นเรือสำรวจขั้วโลกลำแรกของจีนที่สร้างขึ้นเองทั้งหมดเป็นเรือตัดน้ำแข็งขนาดกลางที่มีความทันสมัยและมีสมรรถนะสูงที่สุดลำหนึ่งของโลก มีความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้า เมตร กว้าง ยี่สิบสองจุดสาม เมตร กินน้ำลึก สิบสอง เมตร สามารถรองรับลูกเรือได้ สี่สิบ คนและนักวิจัยอีก ห้าสิบ คน มีภารกิจหลักคือสนับสนุนการสำรวจวิจัยขั้วโลกในหลากหลายสาขา ทั้งการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศโลก ธารน้ำแข็งวิทยา วิทยาศาสตร์ทางทะเล วิทยาศาสตร์บรรยากาศ ธรณีวิทยา และธรณีฟิสิกส์ นิเวศวิทยาและชีววิทยา รวมถึงการศึกษาสิ่งแวดล้อม ทั้งในแผนระยะสั้นและระยะยาว นอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญในการรับส่งนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยพร้อมเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงการขนส่งเสบียงอาหารเชื้อเพลิงและอุปกรณ์ก่อสร้างสำหรับสถานีวิจัยของจีนทั้งที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ ได้รับการยกย่องว่าเป็นเรือสำรวจอัจฉริยะที่ทันสมัยที่สุดลำหนึ่งของโลกด้วยการติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจวัดหลายชนิดครอบคลุมการสำรวจที่หลากหลายมีเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยสำหรับการประมวลผลข้อมูลทางด้านปฏิบัติการและการวิจัย ภายในมีสิ่งอำนวยความสะดวกรวมถึงห้องพักโรงพยาบาลคลินิกรักษาพยาบาลห้องสมุดและห้องปฏิบัติการ
การที่เรือตัดน้ำแข็งเสวยหลงสองเยือนประเทศไทยครั้งนี้สืบเนื่องจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้นักวิจัยไทยเข้าร่วมการศึกษาวิจัยวิทยาศาสตร์ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้เพื่อพัฒนาความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ขั้วโลกของประเทศให้ทัดเทียมกับนานาชาติและจากการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสำนักบริหารกิจการทางทะเลณกรุงปักกิ่งและสถาบันวิจัยขั้วโลกแห่งจีนณนครเซี่ยงไฮ้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทำให้เกิดความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์ขั้วโลกระหว่างมหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยของไทยกับสำนักงานบริหารกิจการขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้จีนและสถาบันวิจัยขั้วโลกแห่งจีนเพื่อสร้างความร่วมมือในการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับขั้วโลกในด้านต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อการเตรียมการรองรับสภาวะการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเปิดโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยของไทยได้ไปร่วมสำรวจศึกษาวิจัยในพื้นที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้กับคณะสำรวจของสถาบันวิจัยขั้วโลกแห่งจีนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันจำนวน สิบเจ็ด คน
นอกจากนี้ยังทำให้ประเทศไทยได้เข้าร่วมเวทีความร่วมมือระดับภูมิภาคคือการประชุมเรื่องวิทยาศาสตร์ขั้วโลกของกลุ่มประเทศในภูมิภาคเอเชียเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาศักยภาพของนักวิทยาศาสตร์ในเอเชียให้มีบทบาทในเวทีโลกอย่างเข้มแข็ง ในระหว่างนี้จึงได้จัดให้มีกิจกรรมต่างๆทั้งกิจกรรมวิชาการและกิจกรรมสำหรับเยาวชนอาทินิทรรศการสวยหลงสอง and See the Unseen in Polar Region ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สยามพารากอนเพื่อเปิดโลกวิทยาศาสตร์ขั้วโลกให้กว้างขึ้นได้เห็นความสำคัญของการวิจัยขั้วโลกผ่านนักวิจัยไทยและเทคโนโลยีสำรวจที่ล้ำสมัยของจีนมุ่งหวังให้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของขั้วโลกต่อระบบนิเวศและชีวิตประจำวันรวมถึงกระตุ้นความสนใจในวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง นับเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่นักวิทยาศาสตร์นักวิจัยไทยรวมถึงเยาวชนจะได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้และประสบการณ์กับทีมวิจัยระดับแนวหน้าของจีนซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการสำรวจขั้วโลกโดยเรือตัดน้ำแข็งเสวยหลงสองมีกำหนดจอดเทียบท่าณท่าเรือจุกเสม็ดการท่าเรือสัตหีบฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายสรวลเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำนักกีฬาดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้ารับถ้วยรางวัลพระราชทาน ณ ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง โดยวันที่ สิบหก ธันวาคมของทุกปีเป็นวันกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทยได้จัดงานประกาศเกียรติคุณ นักกีฬาดีเด่นแห่งชาติเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรตินักกีฬา และบุคลากรกีฬาที่มีผลงานดีเด่นในรอบปีที่ผ่านมา เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อินดอร์สเตเดียมหัวหมากได้แก่ นายกุลวุฒิวิทิสาร นักกีฬาสมัครเล่นชายดีเด่นเรืออากาศโทหญิงพานิพักษ์วงพัฒนกิจ นักกีฬาสมัครเล่นหญิงดีเด่น นายวีรพลวิชุมา นักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นชายดีเด่น เด็กหญิงวารีริยาสุกเกษม นักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นหญิงดีเด่น นายสมเกียรติจันทรา นักกีฬาอาชีพชายดีเด่น นางสาวอาทยาธิติกุล นักกีฬาอาชีพหญิงดีเด่น นายทิชากรศรีพรหมา นักกีฬามวยไทยอาชีพชายดีเด่น นางสาวจันจิราแสงสี นักกีฬามวยไทยอาชีพหญิงดีเด่น นายชัยวัฒน์รัตนะ นักกีฬาพิการชายดีเด่น และนางสาวสายสุนีจะนะ นักกีฬาพิการหญิงดีเด่น เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
ที่โรงพยาบาลปัตตานี อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางพาตีมอสดียามู ผู้ราชการจังหวัดปัตตานี เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายหมู่ตรีดารีแลเมาะและสมาชิกเอกมูรีดันอาบู สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนชุดคุ้มครองตำบลดอนทรายอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่ขณะวิ่งออกกำลังกายบนถนนภายในหมู่บ้านหมู่ที่สามบ้านละเวงตำบลดอนทรายอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อจากนั้นเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายหมู่ใหญ่มูฮัมหมัดเทาเพชรเจมาและสมาชิกเอกมะรูดิงปิสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนชุดคุ้มครองตำบลดอนทรายอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุเดียวกันและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลไม้แก่นอำเภอไม้แก่นนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
นายพลากรสุวรรณนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยมีคณะองคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการคณะกรรมการและที่ปรึกษาคณะอนุกรรมการจากหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมการประชุมณอาคารสำนักงานโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริและประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อสรุปผลการติดตามการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริระดับพื้นที่ระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบ เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ยี่สิบห้า ครั้ง ในพื้นที่ ยี่สิบหก จังหวัด รวม แปดสิบห้า โครงการ จากการติดตามการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการที่ผ่านมา ทำให้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในทุกพื้นที่ดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในแต่ละพื้นที่ และสรุปสถานะโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ภายใต้การดำเนินงานของคณะกรรมการติดตามและขับเคลื่อน ประกอบด้วยโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร หนึ่งร้อยสิบสอง โครงการ ดำเนินการแล้วเสร็จ หกสิบเจ็ด โครงการ อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง สิบหก โครงการ และติดตามเร่งรัด ยี่สิบเก้า โครงการ และมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า โครงการ ดำเนินการแล้วเสร็จ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม โครงการ อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง สามสิบ โครงการ และยังต้องติดตามเร่งรัด สามสิบหก โครงการ ที่ประชุมยังรายงานความก้าวหน้าโครงการต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน ยี่สิบสอง โครงการ เช่นโครงการต่อยอดโครงการปรับปรุงคลองผันน้ำร่องสัก และโครงการก่อสร้างฝายร่องขุย พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา ซึ่งหลังจากมีการพัฒนาต่อยอดโครงการ ประชาชนมีรายได้เฉลี่ยต่อปีเพิ่มเป็น แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท จาก หกหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบเจ็ด บาท โดยที่ประชุมพิจารณาเสนอแนะโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เก้า โครงการ ในพื้นที่ภาคเหนือ ให้เป็นโครงการต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ